สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะสอนการจัดทำงบแสดงฐานะการเงิน ซึ่งเป็นงบที่สองนะคะนะคะ งบแรกที่ในคลิปแรกนั้นคืองบกำไรขาดทุนนะคะ งบแสดงฐานะการเงินดูความหมายก่อนนะคะ งบแสดงฐานะการเงินหมายถึง งบที่แสดงคือรายงานทางการเงินที่จัดทำขึ้นเพื่อแสดงฐานะการเงินของกิจการณวันใดวันหนึ่ง ว่าเขามีสินทรัพย์หนี้สินหรือส่วนของเจ้าของเท่าไหร่นะคะนะคะ ในงบแสดงฐานะการเงินจะประกอบไปด้วยสินทรัพย์ มีสามส่วนนะคะ สินทรัพย์ หนี้สินและส่วนของเจ้าของ นักเรียนก็เคยเรียนการจัดทำงบแสดงฐานะการเงินมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นการทบทวนแล้วก็ในบัญชีของกิจการซื้อขายนี้นะคะ บัญชีที่อยู่ในงบแสดงฐานะการเงินอาจจะมีเพิ่มขึ้นนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูก่อนว่าสินทรัพย์เวลาเราทำงบแสดงฐานะการเงินเนี่ยสินทรัพย์เนี่ยเราจะแบ่งสินทรัพย์ออกเป็นสองประเภท สินทรัพย์คือบัญชีหมวดที่หนึ่งใช่ไหมคะเราจะแบ่งสินทรัพย์ออกเป็นสองประเภท คือสินทรัพย์หมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียนคืออะไร สินทรัพย์หมุนเวียนคือสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงที่เราสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ภายในหนึ่งปีคำว่าเปลี่ยนเป็นเงินสดได้คือสินทรัพย์นั้นสามารถขายได้เร็วนะคะภายในหนึ่งปีนะคะ สินทรัพย์พวกนี้ก็อยู่ในชื่อของเงินสด ธนาคารคำว่าธนาคารคือเงินฝากธนาคารนะคะ ตั๋วเงินรับ ตั๋วเงินรับนี้นักเรียนอาจจะยังไม่ได้เรียนนะคะ ลูกหนี้สินค้าคงเหลือ วัสดุสำนักงาน รายได้ค้างรับนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า พวกนี้จะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน จะจัดอยู่ในหัวข้อสินทรัพย์หมุนเวียน แล้วอีกหัวข้อหนึ่งคือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่กิจการซื้อมาเพื่อวัตถุประสงค์ใช้งาน เพราะนั้นมันจะมีอายุการใช้งานมากกว่าหนึ่งปี สินทรัพย์พวกนี้ก็เช่นที่ดิน อาคาร อุปกรณ์สำนักงาน เครื่องใช้สำนักงาน เครื่องตกแต่ง เครื่องจักรรถยนต์นะคะ แล้วสินทรัพย์พวกนี้ก็จะมีการคิดค่าเสื่อมราคาด้วยนะคะ ยกเว้นที่ดินตัวเดียวที่ไม่มีการคิดค่าเสื่อมราคา เพราะว่าที่ดินเป็นสินทรัพย์ที่ไม่เสื่อมค่านะคะ อันนี้สิน เพราะฉะนั้นเวลาทำงบก็แบ่งเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนและสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน หนี้สินก็เหมือนกันค่ะ ส่วนที่สองหนี้สิน หนี้สินก็จะมีหนี้สินหมุนเวียน หนี้สินหมุนเวียนคือหนี้สินที่เราต้องชำระหนี้เขาภายในหนึ่งปีนะคะ มันจะอยู่ในชื่อของเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ในกอ เจ้าหนี้ในขออะไรพวกนี้นะคะ ตัวเงินจ่าย ตัวเงินจ่ายนักเรียนยังไม่ได้เรียนเรื่องตัวเงินนะคะ หรือเรียนแล้วกำลังเรียนหรือเปล่านะคะ เรื่องตัวเงิน แล้วก็มีเงินเบิกเกินบัญชีนะคะ เงินเบิกเกินบัญชีธนาคารนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย รายได้รับล่วงหน้า พวกนี้คือหนี้สิน หมุนเวียนนะคะ และอยู่ข้อหนึ่งคือหนี้สินไม่หมุนเวียน หรือสมัยก่อนเขาเรียกว่าหนี้สินระยะยาว เป็นหนี้สินที่เรา ต้องชำระหนี้เขา แต่ว่ามันจะชำระหนี้เกินหนึ่งปีได้นะคะ มันจะอยู่ในชื่อของเงินกู้จำนอง หรือเงิน เงินกู้เฉยๆก็ได้ เงินกู้จำนองก็ได้ หุ้นกู้ก็ได้นะคะ อันนี้คือหนี้สิน แล้วหนี้สินก็ยังมีอีกตัวคือหนี้สินอื่นๆนะคะอันนักเรียนอาจจะยังไม่เจอนะคะ รายได้รอตัดบัญชีอาจจะยังไม่เคยเรียนนะคะ แล้วส่วนที่สามก็คือส่วนของเจ้าของก็คือทุนนะคะ อันนี้คือส่วนประกอบในงบแสดงฐานะการเงิน ทีนี้งบแสดงฐานะการเงินทำได้สองแบบ คือแบบ report form คือแบบรายงาน แบบรายงานคือเอามันมาเรียงกันนะคะ แล้วก็แบบบัญชีนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นสองด้าน ทีนี้ตัวอย่างในหนังสือเราก็ถ้าจะทำเราก็จะดูข้อมูลจากกระดาษทำการหน้าสามร้อยเจ็ด เอ้ย สามร้อยหนึ่งนะคะ กระดาษทำการหน้าสามร้อยหนึ่ง อันนี้หนังสือใหม่นะคะ เวลาเราจะทำงบแสดงฐานะการเงิน เราก็จะต้องเอาข้อมูลที่อยู่ในกระดาษทำการ นะคะ ถ้าข้อมูลเราดูจากกระดาษทำการนะลูก เราก็เอาข้อมูลที่อยู่ในกระดาษทำการช่องงบแสดงฐานะการเงินเนี้ยนะคะ งบแสดงฐานะการเงินก็จะมีบัญชีหมวดอะไรคะ ก็จะมีบัญชีหมวดที่หนึ่ง หมวดที่สอง และหมวดที่สาม สินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของนะคะ นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำนะคะ ครูจะชี้ให้ดูอยู่ตรงหน้า สามร้อยแปด ค่ะ หน้า สามร้อยแปด นะคะ ของร้านยิ่งยง อันนี้โจทย์มันต่อมาจากงบกำไรขาดทุนนะคะ โจทย์เดียวกันข้อเดียวกันนะคะ งบแสดงฐานะการเงินของร้านยิ่งยง นะคะ คงไม่ลืมนะคะ เวลาอันนี้เป็นแบบรายงานนะคะ เป็นแบบรายงานหน้า สามร้อยแปด แบบรายงานนะคะ หัวงบมีสามบรรทัดนะคะ ชื่อร้านคำว่างบแสดงฐานะการเงิน แล้วก็วันที่จัดทำนะคะ ขึ้นหัวข้อสินทรัพย์ ขึ้นหัวข้อสินทรัพย์สินทรัพย์ อันนี้แบบรายงานใช่ไหมเอามาเรียงกัน ขึ้นหัวข้อสินทรัพย์ แสดงว่าเราจะเอาหมวดที่หนึ่งมาก่อนใช่ไหมคะ สินทรัพย์ แล้วก็ขึ้นหัวข้อสินทรัพย์หมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียนอันนี้เขาก็จะมีเงินสด นะคะ มีเงินสด เดี๋ยวเวลาทำมันจะมีหลายล็อกมากนะคะ หลายล็อกมาก